ซ้าย เตะขวา ซ้ายนะซ้ายซ้ายซ้าย ต่อยขวา ต่อยซ้าย ต่อยขวาต่อยซ้าย ต่อยขวา ต่อยซ้าย ต่อยขวา ต่อยหน้า ต่อยซ้ายต่อยขวา เตะขวา เตะขวา เตะซ้าย เตะขวา เตะซ้าย เตะขวา ต่อยหน้า ต่อยหน้า ต่อยซ้าย ต่อยซ้าย ต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวา
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เข้ามาแล้ว
โอ้ แล้ว
พี่เข้ามาแล้วกดกดหนึ่งให้ด้วยนะครับ มีสมาชิกเก่าบ้างไหมครับพี่เข้ามาแล้วกดให้ดูหน่อยนะ ใครเข้ามากดหนึ่งให้ดูหน่อยพี่
ทำไมอ่ะ ทำอะไรอยู่อ่ะ
หืม
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ไปเหมาพระมาแล้วพี่นะ เดี๋ยวจะมาให้ลงให้ดูนะว่า พระจะมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> นี่ชุดนี้
ต่อยซ้าย ต่อยซ้าย ต่อยขวาไม่ต่อย เกือบพูดเลย
พี่เข้ามากดหนึ่งให้ดูหน่อย จะดูว่ามีคนรู้จักบ้างเปล่า
สลับ สลับใครพูดผิด
ข้อความถูกตรวจสอบ ทำไมต้องตรวจสอบด้วย
เตะขวา
งง พี่กิตติแสง แสงเชียน พี่กิตติแสงเชียน ไม่คุ้นเลยนะครับ <laughs> อันนี้อะไรมั่งไม่รู้เลย
ก็คือมาพูดเองค่ะ ต่อยหน้า
พยายามจะดูพระที่ มีราคานะครับ ที่คุ้นๆ มีราคา
ต่อยซ้าย ไม่พูดอะไรขวา ต่อยซ้าย
<coughs> นี่เป็นเนื้อ เนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริด เนื้อนวะนะฮะ ใครรู้ที่รู้จักพระองค์ไหนพี่แนะนำได้นะ เพราะว่าไม่มีใคร เก่งทุกเรื่องนะพี่นะ ไม่มีใครรู้จักพระทุกองค์นะครับ
ขวา
เสียงเด็กเล่นกันเจียวเลย หลวงพ่อคูณ
ต่อย ต่อยขวา เยี่ยมค่ะ
พึ่ง
แทงเข่า
เดี๋ยวจะดูพยายามดูพระ ที่ดูแล้วจะมีราคาก่อนนะฮะ อ๋อนี่ ในนี้น่าจะมีอะไรละ ก็มีนี่องค์หนึ่ง <coughs> มีนี่องค์หนึ่ง
ซ้ายหน้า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  ซ้ายหน้าซ้ายหน้าเตะขวา
หลวงพ่อโอภาสีนะครับ
เตะขวา เตะขวา
พี่กด
เตะซ้าย
กดหนึ่งให้น้องดูหน่อยนะ เข้ามาแล้วนะครับ จะดูว่า มีลูกค้าเก่าหรือเปล่า <laughs> โอ้ไม่มีแสง แสงไม่พอนะ จะส่องได้ไงเนี่ย
ต่อยซ้าย ต่อยขวา ต่อย
ไม่ต้องส่อง ไม่ต้องลงกล้องหรอกมั้ง
ต่อยขวา
นี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
ต่อยขวา
นี่ไม่มีอะไรละ <coughs> เก็บเก็บ ดูชุดนี้ ตอนนี้งานศพ
หน้าเตะหน้าเตะหน้าเตะซ้าย
ไม่มีอะไร
ซ้ายหน้าเตะ ซ้ายหน้า
พี่เกียรติศักดิ์ โอเคพี่มาแล้วหนึ่งคน กองบินหนึ่งพ่อคำนะครับ เนื้ออลูมิเนียมนะ เบานะพ่อคำชาติสุโข นี่
เตะซ้าย
อนุสรณ์ร้อยปี
ต่อยต่อยเตะ
วัดระฆังโคสิตาราม
เตะขวา
เอ็ม เอ็กซ์ โน สองสองสอง เดี๋ยวดูพระก่อน
ต่อยต่อยขวา ต่อยต่อยซ้าย ซ้าย ต่อยขวา ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยขวา ต่อยซ้าย ต่อยขวา ต่อยซ้าย
คือแสง แสงไม่ค่อยพอ มันก็ดูยากครับพระ อืม แสงมัน ย้อนๆด้วยนะ เดี๋ยวนะ อ่านให้ดีก่อน
ขวา
<coughs>
เตะขวา เตะขวา เตะขวาเตะหน้า ข้างหลัง
อืม พอ พอ พอดูได้แล้ว
บ้างเลยข้างหลัง
ร้อยปี สมเด็จร้อยปี เดี๋ยวต้องไปดูอีกที
ต่อยซ้าย ต่อยขวา
เดี๋ยวต้องแยก แยกไว้ก่อนนะ
แต่ว่า แต่ว่าหมุนหลังมือมือตอนนั้นมันต่อย
ร้อยปี ร้อยปี
ไม่ต่อย
แยกไว้ก่อน
ไปละ
หน่อยวัดโบสถ์ ทำไม
ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
อ๋อ นี่เป็นพระพุทธชินราช นางกวัก
ซ้าย ต่อยซ้าย
ร้อยแปดปี ร้อยแปดปี
เอ้ยต่อยซ้ายเร็วๆ
ร้อยแปดปีนะ
ขวาต่อยขวา ต่อยหน้า
ร้อยแปดปี
ปาใครเป็นโค้ชเล่า ก็ไปเป็นที่
เอาวิจะพูดแล้ว
ร้อยแปดปีดูแท้นะฮะดูตรงเนี้ย
ต่อยสองด้าน
รอยจิกตรงเนี้ยรอยแตกนะ
สองด้าน เฮ้ย
ร้อยแปดปี
ฉันเอามาจะต่อยเลย
เอา
ต่อยหน้า
อ้าวต่อยหน้าแล้ว
ต่อยหน้าต่อยหน้า
มีดงากับด้ามไม้หลวงพ่อ
ต่อยหน้าเยอะ
หลวงพ่อเสน่ห์นะครับวัดสว่างอารมณ์อุทัยธานี นี่ก็เป็นพระผงไม่ใหม่ ไม่มีอะไรนะฮะ พระผงพระผง
เฮ้ยต้องหลับตาด้วยหลับตาหลับตาไปไปไปเดี๋ยวกูไปฝั่งนี้ ต้องหลับตาหลับตา
อันนี้หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อหลวงพ่อเจียงป่ะ เป็นหินแกะ หินแกะ แยกไว้ พระใหม่ นี่พระแทบทุกบ้านต้องมีนะครับหลวงปู่แหวน ปู่แหวนปู่แหวน <coughs> นี่เนี่ย ปีศูนย์ห้า แยกไว้ก่อน หลวงพ่อเปิ่นฮะ หลวงพ่อเปิ่น รูปอะไร อันนี้ใช้เครื่อง ใช้เครื่องที่อันนี้เป็นเป็นเป็นหินเป็นหยกเนี่ย ใช้เครื่องที่รับโทรศัพท์ ไลฟ์นะเพราะว่า นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง มีดหลวงพ่อเสน่ห์ด้ามไม้พี่เกียรติศักดิ์ เอาไปแปดร้อยพอพี่แบ่งไปแปดร้อย อันนี้ไม่สามารถตอบไลน์ใครได้นะครับเพราะว่าใช้เครื่องที่ใช้ทำงานเอามาไลฟ์ไม่ปกติจะไลฟ์เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะแต่อันนี้คือฉุกละหุกจริงๆนะก็เลยใช้ เครื่องทำงานเลยไลฟ์เลยนะมาให้ดูกัน พามาชมนะบ้านๆปิดตาเมกพัทอะไรเนี่ยสร้อยหยก หยกหรือหินก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เสียงเด็ก เสียงเด็กให้เกลียว นี่พาลอง พามาดูบ้างนะเปลี่ยน <coughs> บรรยากาศ ไม่มีอะไร เหมือนเดิม นี่คืออะไร
เบา
ไม่เป็นไร
เหมือนเป็นหิน คงไม่ใช่เหล็กไหลนะจับไปแล้วด้วย หลวงพ่อคูณ เหรียญหล่อ ล่างโรงเรียนวัดโคกทอง หลวงพ่อเชิญ โคกทอง หลวงพ่อแพร แยกไว้ก่อน หลวงพ่อ เฮ้ยโอ้หลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมนะฮะ น่าจะรอดแล้วล่ะหลวงพ่อเกษม เขมโกปีหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่า เล่นกันหรือเปล่า <laughs> พ่อเกษม
ของออก้า ออก้า
ปิดตา หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อหยอดแล้วหลวงปู่หยอดหลวงปู่หยอดหลวงปู่หยดอะไรเนี่ย เดี๋ยวแยกก่อน นี่คืออะไรคดนะเรียกคดไหมเนี่ย น่าจะเป็นคดอะไรสักอย่างนะ หนักนะ ยังแยกไว้ก่อน หลวงพ่อพูน วัดสังฆราชาวาสสิงห์บุรี ไม่ไม่รู้จัก แยกไว้ สมเด็จเก้าอรหันต์ หลวงพ่อ วัดกุดเวียนหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเสา หลวงพ่อเสา วัดคงสวัสดิ์ชัยนาทนะครับคงสวัสดิ์ชัยนาทแน่ หลวงปู่สุข สร้างองค์ใหญ่วัดหัวสะพาน เหรียญเงินหลวงพ่อเดิมวัดเขาใบไม้ เนื้อเงินลงยา เหมือนจะคุ้นๆอยู่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อะไรมีทั้งไม้อะไร งงๆหมด <coughs> หลวงพ่อแดง หลวงพ่อโม
มีดปังตอน
หลวงพ่อโมหลวงพ่อโม ปิดตาเมฆพัดหลวงพ่อเชิญ โคกทองรุ่นหนึ่ง สีพึ่ง อือหือ กินแรงมาก หลวงพ่อเพชรนะฮะ ค้นๆไปเจอปิดตาหลวงปู่โต๊ะทำไงดี <laughs> กิ่งชัยนาท
ใครใครใครอยู่แถว
<coughs> นี่พิธีใหญ่นะ กิ่งชัยนาท กิ่งชัยนาท ปีสามแปด ไม่ต้องขายตลาดชัยนาท ได้ราคา
รถใครมา
<coughs>
ไม่ได้
วัดเขาบวช พลตำรวจตรีธานีเอี่ยมจ้อย หลวงพ่อละคุณละแม่ละเมียด คุณแม่ละเมียด
เฮ้ย
ข้างบ้านถามว่าแบบหลอดไฟหรือแบบเสียบปลั๊ก
อยากเป็น แอคแกนบอยไอ้แฟนนี่เหรอ
เอาสี่ตัว เอาแบบ แบบ แบบหลอดไฟมันจะติด อะไรที่มันติดง่ายก็เอาแบบนั้นก็ได้ เอาที่มันติดง่ายอะหลอดไฟก็ได้ มันจะได้เดินแค่แป้นอย่างเดียว เอาสี่ตัวนะบอกเขาสี่ตัว หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อแนมนะ หลวงปู่ฉาบ วัดคลองจันทร์ สวัสดี สวัสดีครับพี่ซี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ค่อย เนี่ยมีสมาชิกเก่าก็มีพี่เกียรติศักดิ์เนี่ยที่ชื่อคุ้นหน่อยนะ คนอื่นยังไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
เฮ้ยเอาของไกลกว่าของหนูไกลเนี่ยของกูไกลกว่าดูมันดิมันอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงนี้เท่ากันเท่ากันอ้าว
อืม
ใช่เสมอเสมอรอตรงนี้ดีกว่า
หลวงพ่อเงินปีสามหก วัดหนองจิก อื้อหือ หลวงพ่อเงินวัดหนองจิกปีสามหก
ถ้าขอนี่
ก็ ก็มีอายุเหมือนกันนะ ปีสามหก เก่าเหมือนกัน
อย่าอย่าอย่า
หลวงพ่อเงิน วัดพระบางมงคล โอ้โห
เร็วเรามาใส่
ใส่ผิดแล้วมั้งเนี่ย ใส่ผิดแล้ว เอาพระสมเด็จมาใส่
จะมาแข่งรถกันต่อ ใส่ตัวนี้
หลวงปู่สุข ปีสามแปด เนื้อเงิน
รับรองรถไม่โดนจริงอ่ะ ไม่วันดักรอตรงนี้
หลวงปู่สุข หลวงพ่ออยู่ สิงห์บุรี ปีสามเจ็ด
นี่อย่าง เอาเลย
หลวงพ่อนะ
ละมือ
ไม่มีอะไรแล้ว หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อย้อย ปีหนึ่งเจ็ด อ่า อันนี้ยังพอได้หน่อยนะฮะ หลวงพ่อย้อยปีหนึ่งเจ็ด พ่อย้อยปีหนึ่งเจ็ด เฮ้ยทุบทำไม ทุบทำไมนะของเล่นน้องอะนะ
เรียบร้อย
เออเล่นอะไรกันอย่างนั้นนะของเล่นไปทุบมานะ แล้วจะเล่นอะไรต่อไปเนี่ย ทำไมเล่นอย่างนั้นนะฮะ ทุบทำไมเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่นะรู้ไหมนะ
เรียบร้อยครับ
เอาไปเก็บเลยคอเนี่ยเอาตัวนั้นไปทิ้งด้วยเดี๋ยวก็เหยียบ ตีนเลือดอีก ซื้อมาตัวเป็นร้อยนะขายลานนะ
หา
เอออีกหน่อยมันก็ทุบรถทุบบ้านไปเลยไหม เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเด้อโตก็โตแล้ว เอาของเล่นมาทุบกันอีก อือหือ หลวงพ่อ อะไรเนี่ยหลวงพ่อโต วัดบ้านเชี่ยน หลวงพ่อจ้อย ไปรีพินาศปีสามเจ็ด หลวงปู่บุตรดา
เอาไหนขอดูหน่อย โอ้ เอาเนี่ย ของฉันค่ะ
หลวงพ่อพรหม หลวงพ่อ
ไม่เชื่อว่ามันแรง
พระธาตุเจดีย์อะไร หลวงพ่อจำเนียร เฮ้ยหลวงพ่อพรหมอะไรเนี่ยย้อนยุค
ขายถึงแล้ว
หลวงพ่อทองคำ เนี่ย
มามา
รุ่นใหม่
รับ เช่
สงสัยจะเจ๊ง
อยากคุ้มนะคุ้มเจอเจอหนูของขอไอ้ขอไอ้
ปีหนึ่งเก้าที่ระลึก ปีหนึ่งเก้าโอ้กล่องสวยด้วย หนึ่งเก้าจริงปะเนี่ย หลวงพ่อผาง ที่ระลึกปีหนึ่งเก้า หลวงพ่อผางเหรียญระฆังหลวงพ่อผาง เออสวยดี
โอ้ โอ้ my god
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหรือสามเก้า
โอ้เย้ เย้ แต่ว่ามันต่อยเลย
หนึ่งเก้า โอเค หนึ่งเก้า เดี๋ยวไปลุ้นที
โอ้โห
ปีสามเก้า
มันเลย
ไม่มีอะไรแล้ว อะไรเนี่ย
อ้าว เอ๊ะเอ๊ะมามามาเอ๊ะ
สร้างอุโบสถร้อยแปดปี กรุงเทพ
อ้าว เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โห
อะไรเนี่ย อืม รู้จัก
เอ๊ะเอ๊ะ
พระกิ่งเก้ายอด ยอดที่หนึ่ง พระกิ่งฉลอง สุบรรณบัตร สุวัสสุทัศน์ กทม ปีสามแปด พระกิ่งเก้ายอด พระกิ่งเก้ายอด
ว้า
อืม พระกิ่งเก้ายอด หลวงปู่รอด วัดกลางพรม สมเด็จมันเยอะ
ไม่ไกลเหมือนกันนะ
ล็อกเก็ตหลวงปู่ศุข
โอ้ เล่นรองเท้าใส่ไปก่อน
หลวงพ่อเพชร
เล่นไม่ได้ แต่มันเล่นไม่ได้
หลวงพ่อเกษมปีสามแปด นางพญางิ้วดำ โอ้ย อะไรเนี่ย
ไกลตรงนี้
มีพระเลี่ยมด้วย
ดูว่ากันดิ
สมเด็จสุโขทัย เสาห้า หลวงพ่อเดิมวัดเขาใบไม้ เอ้ยไม่ใช่ ใส่เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดอะไรเนี่ย อืม มองไม่เห็น สภาพองค์พระแล้ว อืม จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ย
วัดพระแก้ว
ตรงตรงนี้ มันคนสีม่วงเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย อือหือ อือหือ อือหือ
ไม่เอาแบบ
อะไรเนี่ย เจ้าสัวอะไรเนี่ย หลวงพ่อพรหม เจ้าสัวหลวงพ่อเพชร รุ่นพิเศษหลวงพ่อแพร เก้าหนึ่ง หลวงพ่อเดิม หมดนะหมดแล้ว เหลืออะไรอีกไม่รู้
เดี๋ยวไปดูครับเครื่อง
สมเด็จ
รถพังไหม
เจ้าคุณนอ
พังละ
ไม่มีแล้ว มีแต่ไข่จกแล้ว อ่ะ
อะไรนั่นนั่น
ก็ประมาณนี้นะครับ เหมามา ไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่านะฮะ อ่า ก็ติดตามได้นะครับ ทาง หน้าช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เออไป